ตอนยังเด็ก ผมเคยคิดว่า ถ้าโลกใบนี้ของเราจะมีหุ่นยนต์รบตัวมหึมา ให้ขับได้จริงๆ ก็คงดี จนกระทั่งวันหนึ่ง ผมได้ขับมันจริงๆ ผมก็แค่ชอบหุ่นยนต์ ได้ขับ ได้ดูแลมันก็พอใจแล้ว
นั่นไง ตำนานที่ยังมีลมหายใจ นักฆ่าหุ่นยนต์ผีของเรา เมคา
ส่วนนี่น้องสาวที่ผมรักที่สุด เธอฝันอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์
หวังว่าคงไม่มีอะไรนะ
พี่คะ ตอนนี้ฉันอยู่ที่เชียงใหม่ ทางการเรียกตัวฉันด่วน บอกรายละเอียดมากกว่านี้ไม่ได้ แค่นี้ก่อนนะคะ ต้องไปแล้วค่ะ
ไม่ต้องเกรงใจ หึมตามสบาย
I want you all, all to become acquainted.
ทุกอย่างควรจะราบรื่น จนกระทั่ง
ระวังบนฟ้า หาที่กำบัง เร็ว มันยิงจากข้างบนหาที่กำบัง เร็วโอ้โอ้มันยิงจากข้างบน
นั่นมันอะไรวะนั่น
เฮ้ย ไอ้บอย รีบไปปลดล็อกหุ่นเร็วเข้า
ได้พี่
ไปเดี๋ยวนี้เลย
Take those four to the gunship.
พวกมันจับตัวน้องสาวของผมไปต่อหน้า ผมจะต้องช่วยเธอให้ได้
เร็วเข้า กูไม่ยอมให้พวกมึงจับตัวน้องดาไปหรอกโว้ย ไอ้พวกชาติชั่ว
แต่มันไม่ง่ายเลย อย่างที่คิด
You guys can't get past this.
ลองดูก็ได้วะ สู้ตายสักตั้งจะเป็นไง
You're not getting past this spot without going over my dead body.
รอก่อนนะ น้องสาวพี่ พี่จะต้องช่วยเธอให้ได้
พี่เมคาคะ ช่วยพวกหนูด้วย
แม้จะต้องแลกด้วยชีวิต พี่ก็ยอม